คุณตั้ม อย่าบอกนะ ว่าทุกคนรู้เรื่องนี้กันหมดเลยยกเว้นฟ้าใส
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาสู่ขอผู้หญิงที่ผมรักที่สุด นั่นก็คือฟ้าใส
นี่ทุกคนรู้กันหมดเลยเหรอคะ
ก็คุณตั้มน่ะเขาขอร้องไม่ให้พวกเราบอกหนูนะจ๊ะเขาอยากจะเซอร์ไพรส์
ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะมาแต่งงานที่นี่ นึกว่าจะไปแต่งที่โรงแรมให้มัน grand สมฐานะเลิศรสซะอีก
ผมได้ชีวิตกลับมาใหม่อีกครั้งเพราะคนที่นี่ อย่างน้อย เป็นการให้เกียรติท่านทวดรันจวนบรรพบุรุษของฟ้าใสด้วยครับ
พ่อว่าก็ดีเหมือนกันนะพ่อชอบ พ่อเบื่อเหลือเกินในการใส่สูทผูกไทเนี่ย
ฟ้าใส จะขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคนสวยของพี่ เดี๋ยวพี่มานะพี่จะรีบไปตั้งด่านประตูเงินประตูทองเก็บตังค์ก่อน คนจะได้เยอะ
ด่านแรกประตูเงิน ก่อนที่จะผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ยนะ ขอทดสอบหน่อยสิคะว่าเจ้าบ่าวมี step การ dance มี skill แค่ไหนกันเชียว
และไม่ใช่เจ้าบ่าวอย่างเดียว พี่ฤดีคะ พี่ฤดีต้องเต้นด้วยนะคะ
เธอคิดว่าฉันไม่กล้าหรอ รู้จักฉันน้อยเกินไปละจ้ะ
พี่ตั้มครับเดี๋ยวผมถือให้เองครับ
พี่ฤดีครับ ไหวแน่นะครับ
สู้ๆนะลูก พ่อรู้ว่าหนูทำได้
ดนตรีมา
ตายแล้ว เซอร์ไพรส์
โอ้พี่ดี
เต้นซะขนาดเนี้ยต้องให้แล้วปะ
ใช่ไหมแม่
แต่ว่าเราไม่ได้ให้อย่างเดียว เราขอด้วยค่ะ มือสั่น
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญค่ะ
อาการแบบนี้เขาเรียกอะไร ฉันว่าฉันอาการหนัก ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ